จากวันนั้นเพื่อนขวัญเคยร่วมกันขับขาน รวมจิตใจ สู่วันนี้พี่น้องรวมฝ่าภัยจากใจ ถึงทุกคน ด้วยความรักเปี่ยมล้นบนเส้นทางสว่างไสวัย ในศรัทธา รวมกันสร้างพรุ่งนี้ของประชาที่สดใส ให้เป็นจริง ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ไปเถิดจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หน ทางมืดมน เทียนสว่างไสวัยอยู่ในใจผู้คน ตราบจน นิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ไปเถิดจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หน ทางมืดมน เทียนสว่างไสวัยอยู่ในใจผู้คน ตราบจน นิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หน ทางมืดมน เทียนสว่างสวัยอยู่ในใจผู้คน ตราบจน นิรันดร เทียนสว่างสวัยอยู่ในใจผู้คน ตราบจน นิรันดร
ใครจะรู้ว่าวันนี้ยังมีเจ้า บอกพวกเขาว่าเราก็ทำได้ เพียงแบ่งปันหนึ่งหยดของน้ำใจ ความแห้งแล้งจะเหือดหายจากแผ่นดิน น้ำใจใสสะอาดบริสุทธิ์ จะยั้งหยุดความขัดแย้งมลายสิ้น ปล่อยหัวใจอิสระให้โบยบิน บินสู่ถิ่นกำเนิดด้วยความดี หนุ่มสาวเอ๋ยเจ้าเกิดมางามงด มนต์สะกดยั่วยุจงหลีกหนี ร่วมกันสร้างสังคมใหม่ด้วยไมตรี บ้านเราต้องการคนดีช่วยปลอบโยน เจ้าคือคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่หา เจ้าคือคนที่มีค่าอย่าสับสน โลกวันนี้ต้องการคนเต็มคน อย่าปะปนหันเหจนเฉทาง พ่อแม่เราแก่เฒ่าทุกวันวี่ สร้างความดีดูแลเขาอย่าให้ห่าง ช่วยโอบอุ้มกันและกันตลอดทาง อย่าปล่อยว่างเลยละเห็นแก่ตัว ขอฝากเจ้าหนุ่มสาวขอฝากจิต ฝากความคิด ความหวัง ความสดใส ฝากเจ้าช่วยดูแลความเป็นไทย ฝากน้ำใจให้ช่วยลดหลั่งผืนดิน
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา
อยากทำสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ อยากทำให้ดีกว่าวันนี้
ความคิดครับที่เปลี่ยนแปลงไป ความกล้าขึ้นครับกล้าที่จะเหยียบออกไปอีก อยากจะเดินออกไปอีกจากตรงนี้อย่างที่เราทำตรงนี้เราอยากจะไปอีกครับ เราอยากจะออกไปข้างนอกอีกครับเราจะปีหน้าเราอาจจะลองไปสุราษฎร์ดูก็ได้ครับ
อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป
ภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ แล้วก็ แบบว่า ยังไงดี คือมันอยู่ในใจอะแล้วก็สิ่งที่เราทำอะเราไม่ได้คิดว่ามันจบแล้ว แต่เราคิดว่ามันเพิ่งเริ่ม
ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร
ต่อไปถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่จะแบบช่วยกันทำช่วยกันคิด แล้วก็ช่วยกันสร้างด้วยกันปลูกน้ำใจให้กับคนอื่นเหมือนกับที่พี่ๆปลูกให้กับเราค่ะ
เราก็จะทำต่อกันไปเรื่อยๆ
เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่งเป็นแสงสีทองกระจ่างพลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่นคือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เธอ บนทางเดินที่มีความหนามถ้าเธอกรามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อนจะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวรานจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อนคอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิ ดวงตะวันส่งเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ